สวัสดีครับคุณผู้ชมคนอยู่กับผมพลพันทิพย์การาดกันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้จะขอมาพรีวิว Nissan Kicks e-Power 2022 ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ เพราะว่าในวันนี้ทาง Nissan Motor ประเทศไทยได้มีการเปิดตัว Kicks e-Power โฉมปี 2022 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยผมเนี่ยต้องย้ำไว้ก่อนเลยว่า คลิปนี้ผมได้ไปถ่ายก่อนที่มันจะเปิดตัวครับที่ปทุมสปีดเวย์ดังนั้นจะยังไม่มีการใส่ราคาเข้ามาในคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมทราบราคาแล้วจะลงราคาไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดทางด้านล่าง แล้วก็ description ทางด้านล่างครับ ในส่วนของตัวรูปลักษณ์ Kicks e-Power 2022 ก็ต้องบอกก่อนครับว่ามันมีรุ่นย่อยด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นประกอบไปด้วยรุ่น E รุ่น V VL แล้วก็ตัวท็อปที่เป็นตัวแต่ง Autech โดยในคลิปนี้ทางนิสสันได้ให้เราถ่ายด้วยกันเพียงแค่ 2 รุ่นก็คือรุ่น VL แล้วก็รุ่น Autech เท่านั้นครับ สำหรับตัวรุ่น VL ต้องบอกว่ารายละเอียดภายนอกนั้นดูแทบจะเหมือนเดิมเกือบหมดเลย จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือชุดไฟท้ายของมันที่มีการปรับ detail เล็กๆน้อยๆ และขยับเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ก็มีหลายจุดที่ปรับเปลี่ยนพัฒนาให้มันดีขึ้นครับ เริ่มกันตั้งแต่ตัวคอนโซลเกียร์ ตำแหน่งก้านเกียร์แบบ mechanic ได้ถูกเปลี่ยนเป็นแบบเกียร์ไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนั้นปุ่ม Parking Brake แล้วก็ตัว Auto Brake Hold ได้เลื่อนย้ายตำแหน่งครับ ขยับขึ้นไปอยู่ทางด้านหน้า นอกจากนั้นตัวชุดคอนโซลกลางทางด้านข้างคนขับบริเวณอุโมงค์เกียร์เนี่ยก็จะมีการปรับรูปแบบใหม่ เป็นระนาบตรง ตำแหน่งวางแก้วก็ได้ปรับใหม่ครับ สามารถวางแก้วขนาดใหญ่อย่างเยติลงไปได้ถึง 2 ใบ รวมถึงตัวขั้นปรับระดับตรงกลางก็สามารถปรับให้มันเหมาะสมกับแก้วว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ และก็ถอดออกได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มวัสดุบุนุ่มภายในขึ้นมาถึง 3 จุด ได้แก่ที่เท้าแขนตรงคอนโซลกลาง ขอบเบาะนั่ง และช่องเก็บของทางด้านข้าง นอกจากนั้นครับเรื่องของเทคโนโลยีอื่นๆ ก็มีการปรับเปลี่ยนด้วย อย่างเช่นโหมดการขับขี่จากเดิม Smart Mode ก็เปลี่ยนมาเป็นสปอร์ตและระบบ One Pedal ก็เปลี่ยนมาเป็น e-Pedal Step ซึ่งจะลดความแรงในการชะลอความเร็วช่วงที่เรายกคันเร่งให้มันน้อยลง และมันจะไม่ทำงานจนรถหยุดครับ รถจะไหลไปประมาณ 3-5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเราปล่อยถอนยกคันเร่งหมด โดยระบบ e-pedal step นี้จะไม่มีให้ใช้ในโหมด normal นอกจากนี้เลยจุดที่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญก็คือมีการปรับในเรื่องของขุมกำลังใหม่ครับ เป็นระบบ e-power generation ที่ 2 ที่จะมีการใช้ในส่วนของ inverter มีขนาดที่เล็กลง 40% แล้วก็มีน้ำหนักลดลงด้วย 30% ขณะที่ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับจะมีการเพิ่มความจุมันขึ้นมาอยู่ที่ 2.06 กิโลวัตต์อาวโดยตัวมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่นี้มันจะให้กำลังแรงม้าสูงสุดออกมาอยู่ที่ 136 แรงม้ากับแรงบิด 280 นิวตันเมตร และการที่มันเพิ่มขนาดของตัวประจุแบตเตอรี่เข้ามาครับ ดังนั้นเวลาที่ขับใน EV Mode จะสามารถทำระยะทางได้ไกลยิ่งขึ้น ด้านรายละเอียดสมรรถนะ ทางนิสสันได้เคลมว่า 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2022 Kicks e-Power นี้จะเร็วขึ้นมาอีก 5% ส่วนอัตราเร่งช่วง 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเร็วขึ้นมาอีก 7% ตัวอินเวอร์เตอร์ครับก็ได้มีการปรับใหม่ให้มันเล็กลงแล้วก็เบาลง รวมถึงปรับตำแหน่งให้มันต่ำกว่าเดิม แต่ด้วยความที่แบตเตอรี่ตามที่ผมได้บอกไปว่ามันใหญ่ขึ้นหนักขึ้นด้วย ดังนั้นทำให้ภาพรวมน้ำหนักตัวของรถ Kicks e-Power 2022 มันจึงน้ำหนักตัวเท่าเดิม แล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยครับ ถุงลมนิรภัยก็จะปรับเพิ่มมาให้แบบ 6 ตำแหน่งในทุกรุ่นย่อยเลย เมื่อก่อนเนี่ย 6 ตำแหน่งมันจะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น และเดี๋ยวผมขอมาพูดกันต่อถึงในตัวท็อปที่เป็นชุดแต่ง Autech ครับ คันที่มากับชุดแต่ง Autech เนี่ยเขาจะมาในสไตล์พรีเมียมผสม two-tone ก็คือตัดด้วยหลังคาดำเงา ชุดสเกิร์ตหน้าใหม่จะได้เป็นสีเงินเมทัลลิก เช่นเดียวกับตัวสเกิร์ตข้างใหม่ที่เป็นสีเงินเมทัลลิกเหมือนกัน กระจกมองข้างก็ทำเป็นสีเงินเมทัลลิก ชุดล้ออัลลอยก็เป็นดีไซน์ปรับใหม่ครับ สีดำเงา โดยยังคงขนาดอยู่ที่ 17 นิ้ว ด้านหลังชุดกันชนท้ายก็จะมีการตกแต่งด้วยสเกิร์ตหลังใหม่ที่เป็นสีเงินเมทัลลิกเช่นเดียวกัน รวมไปถึงมีการติดตั้งวัสดุตกแต่งที่ประตูบานท้ายใหม่ ส่วนทางด้านหน้าด้านหลังก็จะมีโลโก้ Autech พอเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารครับ ก็จะพบกับการตกแต่งที่เปลี่ยนสีไปจากสีดำมาเป็นสีน้ำเงิน มีโลโก้ Autech อยู่บริเวณคอนโซลเกียร์ สำหรับรายละเอียดก็ขอเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็จุดที่แตกต่างจากตัว Kicks e-Power โฉมก่อนหน้า ต่อมาเดี๋ยวมาพูดถึง feeling การขับขี่กันสักหน่อยครับ ด้วยความที่เป็นรูปแบบการทดสอบในสนามปทุมสปีดเวย์กับรถ Nissan Kicks e-Power ก็ต้องบอกกันก่อนเลยครับ เรื่องของสมรรถนะภาพรวมในการ control ตัวรถต่างๆเนี่ยมันแทบไม่ต่างจากเดิมเลย แต่จุดที่มีความแตกต่างนั่นก็คือเรื่องของพละกำลังแล้วก็อัตราเร่งของมันที่ดีขึ้นมาอยู่นิดหน่อย โดยทางทีมงานเราได้ทำ0ถึง100 test มาให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ยังไงก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนก่อนได้ นอกจากนั้นเลยโดยภาพรวม Kicks e-Power มันยังดูเป็นสไตล์รถครอบครัวที่เน้นความสบายครับในเรื่องของการโดยสารแล้วก็ช่วงล่างที่มีความนุ่มนวลสูง แต่พอมาขับจริงผมรู้สึกว่าในรูปแบบสนามเนี่ยมันดูไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ครับ เพราะมีอาการโยนย้วยแล้วก็โค้งตัวออกมาให้เห็นค่อนข้างมากทีเดียว ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปพรีวิวโดยภาพรวมขอเป็นเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็อย่าลืมในส่วนของราคาผมจะใส่ไว้ที่ description ทางด้านล่าง แล้วก็ปักหมุดที่ตัวคอมเมนต์อีกทีหนึ่ง แล้วถ้าเกิดผมมีโอกาสมาทำรีวิวทดสอบ Kicks e-Power โฉมปี 2022 นี้กันแบบเต็มๆ ก็ไว้จะมาอัปเดต feeling แล้วก็ภาพรวมรายละเอียด detail รถทั้งหมด ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกทีหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงฝากติดตามที่ Channel พล TripleP ของผมนี้ไว้ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ